ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศและนี่คือช่วงอิ่มทิปวันนี้นี่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะรวบรวม 10 ร้านเด็ดเป็นการแนะนำจาก Michelin Guide นะบิบกูมองนะแต่ว่าก็คือมันจะมีมิชลินที่แบบว่าได้ร้านนี้ได้ดาวได้เดวอะไรนี้แต่อันนี้เป็นร้านที่แนะนำที่อร่อยที่แบบว่าเป็นอาหารที่กินง่ายๆ ราคาสบายกระเป๋านะเป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็บ้านเราเนี่ยก็เพิ่งจะแบบว่าเพิ่งที่จะมาได้กันช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะร้านแรกที่เราจะแนะนำกันเลยนะฮะผัดไทยไฟทะลุ เขาบอกว่าได้มิชลินปี 2019 ถึง 2020 นะ เป็นเมนูผัดไทยนี้ราคา 135 บาท ก็ค่อนข้างสูงสำหรับคนไทยอยู่นะ สีค่อนข้างที่จะคล้ำ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสูตรของเขา ร้านอยู่แถวถนนดินสอพระนครนะฮะ ขออนุญาตลองชิมนะฮะ เป็นยังไงอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ กากหมูทอด เต้าหู้ นี่น่าจะเป็นหอมแดงนะหอมแขกอะไรอย่างเงี้ยมั้ยแล้วก็ถั่วงอก ไข่ ถั่ว ต้นกุ้ยช่ายเหรอชิมเลยแล้วกัน ชิม ใช่มันนุ่มมากเลยตอนแรกที่ว่าคิดว่ามันสีดำเอ้ยมันไหม้แบบไม่ใช่ไม่หอมมันหอมมาก เรามีความรู้สึกว่ารสชาติไม่หวานเกินไปไม่เหมือนบางเจ้า
<laughs>
แถวบ้าน
อ๋อ
แล้วเคี้ยวไปรสชาติมีความเปรี้ยวของมะนาวที่เราบีบมีความหวานปลายๆมันๆหอมๆแล้วเคี้ยวไปเจอถั่วงอกกรอบๆกับกากหมูกรอบๆนะอร่อยอันนี้อร่อยผ่านตามมิชลินเลยอร่อยครับสำหรับเจ้าต่อไปก็คือโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำนี่เปิดมา 50 ปีแล้วนะแต่ว่าเพิ่งได้มิชลินตอนปี 2018 ถึง 2020 นะราคา 65 บาท เป็นข้าวมันไก่เจ้าที่แฟนเรากินบ่อยมากเลยอะ บ่อยจนแบบอีกแล้ว แต่ว่าเพราะว่ามันอร่อยเพราะฉะนั้นเราจะกินนะ โกอ่าง ต้องกินอะไรเลยข้าวมันหอม หอมขิงหอมกระเทียมข้าวเป็นเม็ดนะแต่ข้าวนุ่ม แล้วตัวไก่อ่ะดีทานกับน้ำจิ้มซะหน่อยช่วงนี้เนี่ยใครที่ชอบกินข้าวมันไก่นะรีบไปนะโกอ่างประตูน้ำเพราะว่าช่วงนี้ทัวร์จีนไม่ค่อยมีช่วงนี้ทัวร์จีนไม่ค่อยมีใครชอบกินข้าวมันไก่เนี่ยไปได้เลย
เดี๋ยวนี้สั่งเดลิเวอรี่คือไวมากแม่
สมัยก่อนต้องไปรอยืนเข้าคิวรอทัวร์จีนเนาะเพราะว่าเป็นที่นิยมของทัวร์จีนมาก ตัวน้ำจิ้มเนี่ย จะหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็มีความหวานเปรี้ยวแล้วก็มีเผ็ดตามนิดๆก็คือเป็นรสชาติมาตรฐานของน้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยดีกลมกล่อม น้ำซุปมาถึงบ้านแล้วชืดมากไม่ได้อุ่นน้ำซุปแต่ว่าก็ยังหอมอยู่หอมกระดูกบางคนจะชอบกินแบบข้าวแห้งบางคนชอบกินไก่แห้งแต่ว่าเรารู้สึกว่าของโกอ่างเนี่ยข้าวนุ่มแล้วตัวไก่ก็นุ่มไอ้พวกส่วนที่มันไม่น่าจะนุ่มอย่างเช่นพวกอกพวกอะไรเงี้ยที่เวลาคนกินแล้วจะฝืดคอของโกอ่างอ่ะ กินแล้วนุ่มนะแนะนำและลำดับต่อไปที่เราจะแนะนำกันคือก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจนะจ๊ะ ได้มิชลินตั้งแต่ปี 2018 2019 2020 3 ปีซ้อนเลย แล้วจะบอกว่านี่เป็นทายาทรุ่นที่ 2 แล้วของมิสเตอร์โจนะก๋วยจั๊บน้ำใสนี้ถ้วยนี้ราคา 75 บาท เขาวัดกันที่อะไรก๋วยจั๊บน้ำใส
น้ำซุป
น้ำซุปพวกวัตถุดิบเครื่องต่างๆหมูกรอบนะเพราะฉะนั้น
เครื่อง
อุ้ยหอมเนาะอุ้ยหอมมากเลยแล้วก็หอมกระเทียมเจียวด้วยหมูกรอบสิ กรอบสู้ฟันมากๆตัวเส้นก๋วยจั๊บนะจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บที่ยังมีฟอร์มของมันอยู่อะคือมันยังไม่เป็นแบบเละๆเป็นเมือกเมือกเป็นเหมือนแป้งเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี้ร้านนี้เขายังเป็นตัวเส้นก๋วยจั๊บที่มันเป็นแบบเป็นรูปชัดเจนอยู่ครับแล้วแน่นอนขายไม่ได้เลยหนังหมู หยุ่นสู้ฟันมากต้องกินร้อนๆนะอันเนี้ยจะอร่อยมาก นี่กันอันนี้คือไม่ได้ปรุงเลยนะก็จะมีรสชาติเรียกว่าเป็นความหอมความเผ็ดของพริกไทยแล้วก็น้ำซุปก็กลมกล่อมอร่อยมากแนะนำครับเมนูต่อไปก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สวนมะลิ ได้มิชลินมา3ปีซ้อนเหมือนกันตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2020 นะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยเขาเปิดมาแล้ว60ปีนี่คือเป็นแบบว่าเจ้า original ที่แบบใช้เตาถ่านนะแล้วก็อร่อยมากเมนูคั่วไก่เนี่ย50 บาทจริงๆแล้วคั่วไก่ต้องกินคู่กับซอสพริกหรือเปล่าคั่วไก่เนี่ยอยู่แถวเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะก็ใครที่ไปแถวนั้นไปแวะกินได้นะฮะ ลองกินดู หอม มันคือรสชาติ original อ่ะใครที่ชอบก็น่าจะชอบมีความแห้งเส้นหนึบ ขอบคุณสำหรับซอสพริกครับอุ้ย ให้มาแบบพี่หมามากเลยอ่ะ เวลากูร้องไห้น้ำตากูยังเยอะกว่านี้เลย อยากได้เยอะไปกินที่ร้านหรือไม่รู้ว่าขอเพิ่มได้ไหมเวลาสั่ง delivery นะขอเพิ่มได้ไหม เนี่ย กับกุ๊กไก่ อร่อย อร่อยไปสั่งแดกดู original และสำหรับเจ้าต่อไปที่เราจะแนะนำคือได้มิชลิน Street Guide มานะก็คือเฮียหวานข้าวต้มปลาได้มาตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2020 2018 น่าจะเป็นปีแรกที่เขาเข้าไทยเนาะ เป็นร้านง่ายๆกันเองกันเองเมนูข้าวต้มปลากระพงนี้คือ80 บาทอยู่แถวเขตสาทรนะเฮียหวานนะจ๊ะลองได้ลองชิม หอม อร่อยเวลาป่วยนะเวลาป้อนข้าวต้มปลาเขาหน่อยสิครับ
เสียงคนป่วย
หอมมากเลย พวกต้มปลาพวกนี้ก็จะใส่ข่าไหมข่าสับข่าตำใช่ไหมเอาไว้ดับคาวปลานะแล้วตัวปลาเนี่ย ปลาชิ้นใหญ่มากเลยกินเต็มปากเต็มคำมากเลยเนื้อปลาแบบสดหอมเด้งมันมาก น้ำซุปหอมมากเลย80 บาทนี้ได้ปลา3ชิ้นเหรออร่อยแนะนำและสำหรับจานต่อไปที่เราจะแนะนำกันก็คือนายหมงหอยทอดวันนี้เราสั่งเป็นแบบเรียกว่าหอยนางรมทอด นะเป็นหอยทอดเตาถ่านนี่คือราคา100 บาทสั่งมานะได้มิชลินปี 2018 ถึง 2020 นะขายมา 30 ปีแล้วใครอยากกินไปกิน original กันได้เลยที่เยาวราชนะเวลาเราทานหอยทอดแน่นอนทานกับ ซอสพริก และคลุกสักนิด น่ากินเนาะคือถ้าเป็นแป้งแบบเละๆก็จะเป็นอส่วนนะเนาะน่าทานจังเลยกิน18ตัวเลยทีเดียว
หมดจานเลยนะแม่
วู้วู้ แป้งยังกรอบกรุบๆอยู่เลยอ่ะอร่อยหอยไม่เหม็นด้วยอ่ะไม่รู้มันสดหรือว่ามันเป็นเพราะวิธีการทำอะไรของเขาว่ามันเป็นกลิ่นนมแบบหอมๆอ่ะ
อิ่มยังอิ่มยัง
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย เอาจะกินอีกแล้ว อันนี้แนะนำเลยอร่อย อร่อยมากนายหมงหอยทอดเยาวราชนะ100 บาท1จานนะมิชลินปี 2018-2020 แนะนำจ้าอร่อยมากและเจ้าที่จะแนะนำต่อไปก็คือไก่ทอดเจ๊กีซอยโปโลได้มิชลินปี 2018 ถึง 2020 ก็คือเมนูไก่ทอดของเราทั้งตัวนี้260 บาทนะ260 บาทต่อ1ตัวใครสนใจได้ไปได้เลยที่ซอยโปโลแถวปทุมวันนะฮะวันนี้จะลองชิมกันดูเขาให้น้ำจิ้มมา2สูตร อันน้ำจิ้มไก่ทอดก็คือน้ำจิ้มหวานๆและอีกหนึ่งสูตรคือ อันนี้ไม่หวาน น้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะถ้าเป็นเราเราก็จะแนะนำให้เอา2อันผสมกันอร่อยมาก <laughs> อุ้ยแซ่บ ไก่ทอดจิ้มร้อนๆจิ้มกับกระเทียมทอด อร่อย หอมไก่มีความฉ่ำนะไม่เค็มมาก กินได้เพลินๆตัวกระเทียม ก็แนะนำลองกินดูใครอยากกินไก่ทอดก็ไปสั่งกันได้เลยที่ไก่ทอดเจ๊กีนะฮะและต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือข้าวหน้าไก่จากร้านแซ่พุ้นมิชลินปี 2019 ถึง 2020 นะเพิ่งได้มา1ปีนะ สืบทอดมา 80 ปีนี่คือรุ่นที่ 3 แล้วเมนูข้าวหน้าไก่นี่คือ 50 บาทอยู่แถวเขตพระนครไปลองชิมกันได้นี่เมนูโปรดเลย ข้าวหน้าไก่นี่ต้องกินกับไอ้นี่พริกเขาเรียกว่าพริกอะไรนะที่รักพริกชี้ฟ้านะที่มันจะไม่เผ็ดอ่ะกินแล้วกรุบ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 หอมหอมเป็นเมนูที่แบบไม่รู้จะกินอะไรเวลาที่รักถามกินอะไรไม่รู้จะกินอะไรก็ข้าวหน้าไก่แล้วกันง่ายสุด อร่อย มากๆหอมหอมเค็มๆไก่นุ่มๆแล้วก็มีพริกกรอบๆ อารมณ์เหมือนกินราดหน้าแต่เป็นข้าวอร่อยแนะนำกินเลย สำหรับเจ้าต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือราดหน้ายอดผักสูตร 40 ปีได้มิชลินปี 2019 ถึง 2020 นะฮะ อยู่แถวศาลเจ้าพ่อเสือร้านหน้าหมูนี้55 บาทรสชาติน้ำก่อน หวานหอมหมูสิ นุ่มผักสิ กรอบเต้นสิ หอมคั่วกระทะหมูหมักอร่อยดีหมูหมักนุ่มๆหวานๆรสชาติสะอาดอะ บอกไง รู้สึกกินแล้วปลอดภัยอะนะอร่อยดีกินเพลินๆนะฮะแนะนำเลยร้านหน้ายอดผักสูตร40 ปีฮะ เจ้าต่อมาที่จะแนะนำนะก็คือร้านก่อพาณิชย์นะเป็นร้านขนมหวานนะก็มีข้าวเหนียวมะม่วง100 บาทข้าวเหนียวสังขยา45 บาทนะอยู่แถวถนนตะนาวพระนครนะฮะเปิดมา90 ปีแล้วก็ได้มิชลินตั้งแต่ปี 2019-2020 นะฮะลองชิมกันเลยแล้วลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงก่อน จริงถ้าขายข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้องมีความเด็ดที่การเลือกมะม่วงมาใช้ด้วยป่ะ หวานมะม่วงหวานหอม ข้าวเหนียว นุ่มตัวกะทิก็อร่อยใส่ถั่วนิดนึง ขนมที่ไปเกาะตามร่างกายเราแล้วคุ้มค่าที่กินไปนะ แล้วก็ไปออกกำลังกายเอาออกคืนนะอร่อยดีต่อมาข้าวเหนียวสังขยา เขาสูตรเขาทำเป็นป้องๆแล้วตัดมาเนาะ เอานี้กลับบ้าน อร่อยหอมหวานมันขนมหวานมันต้องงี้สิวะ
เดี๋ยวนี้ก็ชอบทำแบบไม่หวานกันเนาะ เหยียดเธอ
ขนมหวานมันต้องหวานนี่ขนมหวานเอาขนมหวานไม่หวานค่ะบ้าหรือเปล่า อร่อยมากเลยอ่ะแนะนำกอพาณิชย์ฮะอร่อยมากมาแนะนำกันเราก็แนะนำจากที่ Michelin Guide เขาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ชอบทานเรียกว่าอาหารที่เรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดคู่เมืองไทยแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาสำหรับหน้าพอขึ้นว่าเป็น Michelin Guide เนี่ยชาวต่างช่วงต่างชาติเขาก็มาทานกันเพราะฉะนั้นเราก็ไปทานเรียกว่าของเด็ดประจำชาติเราที่เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ลองชิมกันในแต่ละร้านได้เลยนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบในทุกๆร้านนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนจ้ะ